ไม่เกี่ยวเลยนะคะ
ใช
ยิ่งผอ่มยิ่งคอเลสเตอรอลสูงนะคะ
มีใช่
ใช่ไหมคะคือมันต้องดูว่าเออน่าจะมีเอ่อ
เลยอะค่ะ
stress meter จะได้เราดูว่า stress แต่ละคนอยู่อยู่ระดับไหน เพราะว่าดู stress ปุ๊บเราจะรู้เลยว่าคอเลสเตอรอลเขาต้องสูง เราจะดูทันทีเลยนะคะ
แล้วบางคนอะเครียดไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ฉันไม่เครียดนี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่แต่เขาแบบสะสมไว้ แล้วก็เขาแบบมีอาจจะมีอะไรที่อาหารที่แบบไม่ถูกต้องกับตัวเขาด้วยนะคะ
ค่ะ
แบบ metabolic type ที่ดวงที่พูดมาแล้วในในสัปดาห์ที่ผ่านมา metabolic type ของเรานี่บางอาหารนี่เราเราย่อยได้ เพราะว่ามันไปกับปกติของเรา มันจะไปกับ nature ของเรา บางอาหารนี่มันอาจจะ healthy นะ เหมือนนมหรือว่า apple healthy มาก ๆ แต่ตัวเราเนี่ยมันย่อยไม่เป็น
เราไม่ได้ไม่ได้เหมาะสมกับเขา
ไม่เหมาะสมกับตัวเรา คือ factory แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ internal factory นะคะ เราต้องเข้าใจ metabolic type ของเราว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราต้องทานอาหารที่ย่อยได้ง่าย แล้วก็ดึง nutrient ได้ง่าย แล้วก็เราจะรู้สึกมี wellness มีมี health อะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วสมุนไพรที่คุณดวงทิพย์ใช้กับโรคนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอ่อก็สำหรับเอ่อ high cholesterol นะคะ เราพยายามจะ detox liver แล้ว liver ที่เราพูดมาแล้ว ชอบสีเขียวแล้วก็ขมขม
อืม อืม โอเคตับเนี่ยชอบเขียวเขียวขมขมๆนะ
นะคะ broad guideline ใช่ จะได้ไม่ต้องจำอะไรมาก ๆ คุณไปตลาดเห็นผักอะไรเขียวๆ ขมๆ ก็ซื้อมาแล้วก็ทานืมาแต่ว่าต้องทานนิดหน่อยต่อวัน
อ ม ป๊อปอายเลยไม่เป็นโรคนี้
spinach ใช่ ดีจริงด้วยนะคะ spinach ไฟเบอร์สูงด้วย ต้องอาหารมีไฟเบอร์สูงจะได้
อ๋อ
เราไม่เป็น constipation นี่
ช่วยการขับถ่าย
ใช
อ่ืม
ใช่ใช่ ก็ต้องเป็นผักนะคะ เหมือนที่เราอันดับแรกที่เราพูดถึงว่าเป็นมะระขี้นกนะคะ เป็น
อ๋อมะระขี้นกนี่เอง
ค่ะ
อ่าโทษนะคะ นี่นะ อ๋อ เมื่อกี้ก็ว่าจะถามอยู่ว่าอะไรคะนี่
คือแต่ว่าคำแนะนำนิดนึงว่าพวก bitter herbs herbs ที่ขมนะคะมันจะเป็นแบบที่ขมนะคะ มันจะเหมือนยาทานเยอะมากไม่ได้ต่อวัน
อ๋อเหรอ
อาจจะมี side effect ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวใครเป็นเลยฉันวันนี้ฉันกินแต่ไอเนี่ยแหละมันทั้งวันทั้งคืนเลย
<laughs> ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้มะระขี้นกอาจจะเเอาสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแบบขูดเสร็จแล้วก็เอาเอา juice ออกมาแล้วก็กินหนึ่งช้อน
อ
ช้อนโต๊ะก็พือ
มพอแล้ว
ค่ะ ถ้ากินเป็นยา
กินเยอะไปมันไม่ได้รักษานะคะ
แล้วก็อาจจะใช้ผัดก็ได้นะคะใช่ค่ะอาจจะนิดหน่อยแต่ไม่เยอะมาก
อ๋อ
แต่ถ้ากินไปชีวิตวันต่อวันทุกวันเนี่ยจะ liver จะ detox เรื่อยๆนะคะมีอันนี้อันหนึ่งแล้วก็คอเลสเตอรอลจะลดลงเวลาเรากินผักผักเขียวๆ
โอเคเอาเป็นว่าเขียวเขียวขมขมๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นแล้วจะปรับจากการกินกินสมุนไพรต่างๆ
ค่ะ
เพิ่มไพรนี่หายช่วยได้ใช่ไหม
หายค่ะ reverse เลยนะคะ ในคลินิกเนี่ยมาเรามีหลายเคสเลยที่ลงมา สามสิบ point สี่สิบ point
เห็นได้เลยนะเออ
เห็นได้เลยค่ะ หลังจากสาม เดือนเลยคุณไป test ดูได้อีก
อืม
เอ่อเราจะมีสมุนไพรแบบผักชีก็ดีมากนะคะ ผักชีที่สำหรับ detox liver นะคะ
ค่ะ
มีผักชีมีขมิ้น turmeric
ค่ะ ค่ะ
มีว่านหางจระเข้
นี่ว่านหางจระเข้นะคะเยอะแยะมากมายเลย
นะคะเป็นเยล ดีมากเลยค่ะคือทำให้ liver แบบมี
ได้ ค่ะ
พลังเพิ่มขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่งที่หาง่ายแล้วก็อร่อยด้วยคือน้ำมะพร้าว
อ่าโอเคอ้อเห็นขาวๆนะ อันนี้ไม่เขียวแล้ว
ค่ะ
นะคะ นั่นก็คือสมุนไพรที่จะช่วยในโรคนี้
ค่ะ
แล้วก็รับรองคุณดวงทิพย์เห็นมาแล้วว่ามันรักษาได้หายได้จากการปรับอาหารเพิ่มอาหารนะคะ
ค่ะ
ยังเหลืออีกสองโรคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อค่ะ
Modernmom Experience.
ปาเจนต้าครีมสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวแตกลายจากการตั้งครรภ์หรือจากทุกสาเหตุ ปาเจนต้าโลชั่น เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เพื่อป้องกันการเกิดริ้วรอยผิวแตกลาย ออโต้ปาเจนต้าสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวแห้งกร้าน ผดผื่นคันจากทุกสาเหตุ ผลิตภัณฑ์ปาเจนต้าทางออกของปัญหาผิวสำหรับคุณแม่และลูกน้อย โทร ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ถึง สอง หรือ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม สาม แปด แปด เจ็ด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เบบี้มัมมี่ ดอท คอม
มัมมี่พีเดีย ดอท คอม สื่อออนไลน์อันดับหนึ่งของพ่อแม่ยุคใหม่ เว็บครอบครัวอันดับหนึ่ง สี่รางวัลอันดับโลก บล็อกชุมชนออนไลน์ เรื่องการพัฒนาลูกและครอบครัว เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์เล่าสู่กันฟัง เว็บบอร์ด พื้นที่ยอดนิยมเพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชนพ่อแม่ออนไลน์ Photo Gallery มาร่วมอวดภาพน่ารักน่ารักของคุณหนูๆและภาพที่มีความหมายสำหรับครอบครัว เพื่อนคุยเพื่อนคิดอยู่เป็นเพื่อนคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท มัมมี่พีเดีย ดอท คอม เพื่อนแท้แม่ยุคใหม่
อีกคำนะลูก
ไปช่วยเพื่อนก่อนนะคะ
ลูกตัวเล็กอ่ะ แล้วยังเบื่ออาหารอีก
ลองดูนี่ไหม
ลูกตัวเล็กกว่าปกติอาจเกิดจากหลายปัจจัย แต่สำหรับเรื่องอาหารมั่นใจได้ด้วย PediaSure Complete อาหารสูตรครบถ้วนที่วิจัยจาก Abbott แล้วว่าช่วยให้เด็กเบื่ออาหารมีโภชนาการที่ดี
ผมช่วยครับแม่
อืม
PediaSure Complete จาก Abbott
มาสนุกกับแป้งเด็กดีนี่กัน ผ้าหอมสไลเดอร์
ถ้าจระเข้ฟาดหอม ผ้าหอมซาลาเปาคู่
ยิ่งหอม ยิ่งหน้าฟัด กับแป้งเด็กดีนี่เพียวพิงเบอร์รี่ใหม่ ช่วยปกป้องผดผื่นจากความเปียกชื้น มาตรฐานเดียวกับเดิมสแกนประเทศฝรั่งเศส ซินดี้เลือกดีนี่
แป้งเด็กดีนี่อารมณ์ดีดี
Modernmom Experience.
ยังอยู่กับแอนนี่แล้วก็คุณดวงทิพย์ใน Modernmom's Experience นะคะ เมื่อกี้คุยกันไปแล้วถึงโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ ก็ยังมีสมุนไพรอะไรอีกนะคะที่จะช่วย
ค่ะ จะเป็นประเภทถั่วนะคะอัลมอนด์กับวอลนัทเดี๋ยวนี้ clinical proof มาแล้วว่าช่วย แอล ดี แอล ลดลงถ้าทาน
อื
ทุกวันนะคะ
ม
แล้วก็อัลมอนด์ต้องแช่น้ำก่อนนะคะ เคยบอกก่อนแล้วแต่ว่าให้ให้ remind อีกทีนึงว่าอัลมอนด์ถ้าแช่น้ำสักคืนหนึ่งแล้วก็ทานตอนเช้าจะได้ประโยชน์มากกว่า
ค่ะ อ๋อ
นะคะ
บางคนนึกว่าถั่วเนอะบางถั่วบางถั่วบางอย่างมันก็ไม่ใช่แต่ต้องเป็นสองอันนี้เนาะ
มีคอเลสเตอรอล สองอันอันนี้ค่ะ
นะคะ
คือถ้าเป็นถั่วลิสงหรือว่า peanuts กับเม็ดหิมพานต์อันนั้นจะคอเลสเตอรอลสูงแค่นั้น
อย่าผิดนะคะไปซื้อให้ถูกนะคะอ๋อมันก็ตระกูลคล้ายๆกันนะไม่ใช่นะต้องเป็นวอลนัทนะคะกับ
คล้ายๆกัน วอลนัทกับอัลมอนด์ค่ะ
กับอัลมอนด์เท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โรคต่อไปที่เราจะคุยกันนะคะก็คือโรคความดันโลหิตสูงอู้อันนี้ฮิตมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่อันนั้นอันนี้
นะคะ
common มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ยิ่งผู้หญิงมีอายุเรื่อย ๆ ก็มีโอกาสเป็น เพราะว่ามันก็เกิดมาจาก block artery นะคะ ที่เมื่อกี้พูดถึงหลอด
หลอดเลือดอุดตัน
อุดตัน ใช่ทำให้ไม่มีที่สำหรับเลือดจะพุ่งไปใช่ไหมมันก็ค่ะ
อ๋อโอเคจริงๆคิดง่ายๆเลยเนาะภาพร่างกายเราเป็นเส้นเลือดเส้นเลือดเส้นเลือดพออะคอเลสเตอรอลสูงเมื่อกี้เข้าไปบล็อก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ block artery
หลอด หลอดหลอดเลือดของเรานะคะก็กลายเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอ่ะพอหลอดเลือดหัวใจมันโดนบล็อกเสร็จเลือดสูบฉีดไม่ถูกต้องไม่ปกติเป็นความดันเลือดอ่า
หลอดเลือด นี่ block ใช่ค่ะ ความดันแล้วเพราะว่าอันนี้มันเป็นสาเหตุหนึ่ง อีกสาเหตุหนึ่งว่าเวลาเราแก่ใช่ไหมคะเอ่อเรื่อย
เออจะเห็นว่าผู้สูงอายุมักจะเป็น
ๆผู้สูงอาจจะเป็นนะคะ เพราะว่า artery เอ่อ elasticity ของ artery มันจะน้อยลง คือมันจะไม่ elastic เท่าไหร่
อ
มันืจะแข็ง
มความยืดหยุ่นของเส้นเลือด
ใช่ค่ะ มันจะมันจะเริ่มแข็งแล้วก็ทำให้ความแบบเอ่อไม่ไม่ไม่เปิดเต็มที่ แล้วก็จะทำให้ความดันเนี่ยจะสูงขึ้นเวลาเรามีอายุนะคะ
อ๋อ
ก็ถ้าเราประมาณอายุ ห้าสิบ ขึ้นไป ถ้าความดันอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นี่เรากลายเป็นว่าโอเคนะคะ อยู่ในปกติเดี๋ยวเพราะแต่ก่อนนี่หนึ่งร้อยสี่สิบ
อ๋ออ๋ออ๋อ อย่ามาใช้เรนจ์เดิมตอนที่อายุน้อยกว่านั้นเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ก่อนนี่หมอคิดว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ อุ้ยสูงมากแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เขา research แล้วว่าเออถ้าอายุแบบ ห้าสิบ ขึ้นไปแล้วก็อยู่ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ระหว่างนี้ก็ยังโอเคไม่มีปัญหานะคะ
อ๋อโอเค
แต่ถ้ามากกว่านั้นเออต้องต้องระวังมากๆแล้ว ถ้าถึง ร้อยสี่สิบ พอดีนี่เราน่าจะดูอาหาร น่าจะแบบดูแลตัวเองให้ให้มันอยู่ you know under ลงมาหน่อย
ลงมาหน่อยเหอะ <laughs> ลงมาหน่อยเหอะอะไรอย่างเงี้ยดูอ๋อร้อยสี่สิบยังสบายเมื่อกี้เมื่อกี้ดูคุณดวงทิพย์บอกสบาย
ใช่ใช่
<laughs> ไม่ได้นะคะตระหนักนิดนึงนะคะนอกจากอาหารแล้วนะคะยังมีอะไรอีกบ้างคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ คือ
อาหารอายุแล้วมีอะไรทำให้เกิดได้อีก
ค่ะ ที่จริงอยากจะให้ความรู้นิดนึงว่าความดันนี่มันอาจจะเหมือนท้องผูกมันอาจจะเรื่องเล็ก แต่ว่ามันจะมีเอ่อ effect เยอะกว่านี้นะคะ อาจจะเป็น strokes ได้นะคะ เป็นใช่ paralysis เป็น strokes
หัวอ่า อัมพาตเนาะหัวใจอะไรล้มเหลวทันทันที
ค่ะ คือ ค่ะ อาจจะแบบปวดหัวแบบหนักๆ เป็นไมเกรน คือความดันสูงถ้าปล่อยทิ้งไว้ไม่ดูแลนี่มันอาจจะเป็นโรคที่แบบร้ายกว่านี้นะคะ ที่เกิดขึ้นได้ใน
เป็นต้นเหตุได้อะไรเป็นตั้งแต่เนิ่นๆก็รักษาแต่เนิ่นๆดีกว่า
เป็นต้นเหตุได้ ดีกว่าค่ะ ดีกว่าไม่ต้องไม่ต้อง ignore เลยนะคะ ถ้ามันคุณไปตรวจแล้วก็ สาม test consecutive ความดันสูง อ๋อ ignore ไม่ได้แล้ว ถ้าครั้งสองครั้งมันสูงมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าเราเครียดอยู่หรือว่าทำงานหนักมาแล้วก็มาวัดอะไรอย่างนี้
อืม อ๋อความเครียดนี่ก็โลหิตสูงบอกแล้วเครียดเป็นได้ทุกอย่าง
เครียดทุกอย่างเลยค่ะ เครียดนี่ทำเป็น root cause of illness เลยนะคะ ที่ holistic เราต้องต้องดู Stress remove stress ก่อน นะคะก็เป็นเป็นเป็นตรงนี้นะคะก็มันก็มีหลายสาเหตุที่เราบอกถ้ามีคอเลสเตอรอลอาหารไม่ถูกต้องท้องผูก
อืม
um, arteries เกี่ยวกับฮอร์โมนด้วยนะคะผู้หญิงเกี่ยวกับฮอร์โมนถ้าอีสโตรเจนน้อยลงก็อาจจะมี blood pressure จะจะเพิ่มขึ้น
อ๋อความดันก็จะสูงด้วยนะ
จะสูงนะคะ มีหลายสาเหตุทีเดียวนะคะแต่ว่ามันก็เริ่มจาก stress
ใช่
<laughs> ที่เป็นหลักถ้าสำหรับค่ะ
ใช่แล้วก็เป็นกันเยอะดู popular มากๆเลยอะโรค่นี้ไม่กล้าตอบอย่าไปตอบใครนะเป็นความดันโลหิตสูงเขาจะหาว่าแก่
ใช
<laughs> ไม่ใช่นะโอเคแล้ววิธีการรักษาของคุณดวงทิพย์ทำยังไงบ้าง
ใช่ ไม่ไม่เดี๋ยวนี้ ก็ คล้ายๆกันนะคะอันแรกสุดก็ต้องเอาดูว่าท้องเราไม่ผูกนานนะคะต้องมี high fiber diet นะคะ high fiber low sodium นะคะความดันนี่เกี่ยวกับอาหารที่มีเกลือสูงมากๆโซเดียมสูงมากด้วยทำให้ตัวเราเนี่ยสะสมน้ำ
อืม
water retention แล้วก็ทำให้ความดันเนี่ยเพิ่มขึ้น
อ๋อความเค็มนะอาหารเค็มนะคะ
ความเค็ม ก็ต้องลดเค็มต้องลดแคลอรี่ลด ความมันด้วยนะคะในอาหารเหมือนคล้ายๆกันเลยต้องแบบกับคอเลสเตอรอลค่ะ
กับคอเลสเตอรอลเนาะจะรักษาเออมีหน้าคนเป็นอันใดอันหนึ่งมักจะเป็นอีกอันหนึ่งด้วย
ใช่ ก็อีกอันหนึ่งด้วยแต่คนเป็นเบาเอ่อความดันต้องระวังเรื่องโซเดียมมากๆเลยนะคะคือห้ามทานของที่มีชูรสที่แบบน้ำปลาที่เค็มมากหรือว่าที่ใส่
อ๋อผงชูรสรสเค็มน้ำปลาเกลือ
ค่ะ เกลือก็ต้องใช้เกลือธรรมชาติที่มาจากทะเลหรือว่า rock salt ที่มาจากภูเขานะคะ
ค่ะ
คือมันจะมี balance minerals จะอยู่ใน balance คือเกลือที่เราใช้ปัจจุบันโซเดียมคลอไรด์มันมันจะสูงโซเดียมจะสูงมากๆเลยคือไม่ควรใช้อันนั้นนะคะถ้าเป็นโรคความดันนะคะ
อ๋อ อืม อืมถ้าอยากจะใช้ก็ไปใช้แบบธรรมชาติที่บอกเนาะ
ใช่ ค่ะใช่
ไม่ใช้แล้วกัน <laughs> ง่ายกว่า
<laughs> ค่ะแล้วก็จะมีสมุนไพรก็ที่จะช่วยได้นะคะลดความดันนี่เราจะเอาของที่แบบทำให้ตัวเรา cool down นิดนึงนะคะก็เหมือนน้ำมะพร้าววังหางจระเข้ใบบัวบก
อาใบบัวบกอันนี้เราก็มี
ใบบัวบกจะช่วยได้ใช่แล้วก็เม็ดเขียวถั่วเขียวนะคะ
เขียวๆมาอีกแล้วนะ
ถั่วเขียวใช่ดีมากแล้วก็แตงกวา
แตงกวาด้วย
ใช่แล้วก็จะมีสูตร
ที่เอามาแปะตาก็มาดี
ใช่ค่ะถ้าแตงกวาทานไปนี่ blood pressure จะ normalize แต่อันนึงที่ทุกคนทำได้นะคะคือทานน้ำผึ้งผสมมะนาวหรือว่า
อา
apple cider vinegar นิดนึงตอนเช้าเวลาตื่นมานะคะจะทำให้ blood pressure stable
อืม
นะคะจะช่วยตรงนี้
ตอนเช้ามาแค่ดื่มน้ำผสมน้ำผึ้ง
ดื่มน้ำน้ำผึ้ง ค่ะ
apple vinegar หน่อยหนึ่ง
หรือว่าใส่ cinnamon ไปนิดนึงก็ได้นะคะ
ใช่ไหม
cinnamon นี่ช่วยช่วย balance แบบ blood pressure ของเรา
อ๋อ
นะคะแล้วก็พวกสมุนไพรเหมือนใบกะเพราหรือว่ารากสามสิบจะมี adaptogen เป็น phytonutrient นะคะที่สูง adaptogen เป็น phytonutrient ที่ทำให้ stress response ของเรา stable และ
อื
blood pressure เป็นเป็น
ม
stress response นะคะเวลาเรา stress มาก ความดันจะจะขึ้นเลยนะคะคือมันจะทำให้
อื ม
stable ก็อาจจะทานสัก สี่ห้า ใบใบกะเพรากับน้ำผึ้งทุกวันจะเป็นยาสำหรับ เนี่ย stabilize blood pressure
อ๋อหาไม่ยากด้วยนะใครชอบกินผัดกะเพราอยู่แล้ว
ค่ะ ผักกะเพราไม่มีประโยชน์ค่ะคือมันหายไปแล้วโดนโดนความร้อนมันหายไปแล้วต้องสดสดเด็ดมาแล้วก็ทาน
เอา เอามาทำก่อนจะทำผัดกะเพราก็ดึงมาใช้กับตัวเองก่อน
<laughs> ใช่
อ๋อต้องสดๆนะอย่าแบบว่ามาคิดว่าเอาปรุงรสแล้วมัน
เพราะว่า ค่ะ ไม่ค่ะพอดีใบกะเพรา
ความร้อนมันดึง phytonutrient บางอย่างไปแล้วหายไปแล้ว
เพราะใช่ค่ะพอดีผักแบบสมุนไพรอย่างนี้เป็น volatile มากๆนะคะคือโดนความร้อนนิดนึงนี่มันจะหายไปเลยไอ้ phytonutrient ที่ช่วยเรามันจะหายไปเลยค่ะมันจะแบบ
มีคนบอกว่า
evaporate
phyto หลายๆตอนนี้ฮิตมาก phytonutrient phytonutrient
ค่ะ
ภาษาไทยเรียกอะไรก็ไม่รู้ละค่ะแต่เป็นสารในผัก
สารในผัก
<laughs> ที่ไม่มีในอย่างอื่น
ใช่ถูกต้องแล้วคือ nutrients เราแค่รู้จักว่าเป็น mineral เป็นวิตามินแต่ phytonutrient ไม่มีชื่อเขาก็เรียกเป็น phytonutrient <laughs> นะคะที่อยู่ที่
ใช่
plant โดยเฉพาะ
ใช
ที่ที่ต้นผักอะไรอย่างเงี้ย
่ อืม
ไม่มีที่สัตว์ นะคะ
เนี่ย
ก็แต่ว่ามันเป็น powerful มากๆนะคะเหมือน่ยาเลยถ้าเราทานวิธีถูกต้องนี่ทำงานยิ่งแรงกว่ายาอีกนะคะคือืมัน
ใช อ ม
concentrate แล้วเดี๋ยวนี้มี research with God's grace นะคะที่ที่เมืองอังกฤษอะไรมี research เยอะมากๆว่าเออมัน่ช่วยหลายอย่างเหมือนยาแบบช่วยได้เยอะแล้วไม่ต้องทานอาศัยยานะคะ
อืมใช ใช่ มันก็เป็นเท่าที่แอนนี่ทราบนะคะ
ค่ะ
ไม่รู้อธิบายถูกแล้วคุณดวงทิพย์ติด้วยนะ
ค่ะค่ะค่ะ
มันเป็นสารคือเหมือนเอาผักมา แล้วเขาก็แยกออกมาได้วิตามิน A วิตามิน
ค่ะ
B เกลือและมันก็มีอยู่เหลืออยู่หนึ่งอันเนี่ยที่เขาไม่รู้ว่าชื่ออะไร
ค่ะ ชื่ออะไร
เขาก็ตั้งชื่อว่าไฟโทนิวเทรียนแล้วก็
คือเขาเขารู้ว่าแต่ว่ามันเป็น compound เหมือนเราเอ่อเอ่อยกตัวอย่างนะคะเหมือนขมิ้น
อ่า ค่ะ
turmeric จะมี curcuma compound คือมันไม่ใช่วิตามิน
อืม
A มันไม่ใช่วิตามิน E แต่มัน่เป็น
อ่าใช
curcuma curcuma นี่เป็น phytonutrient เหมือน garlic นะคะเนี่ยกระเทียมจะมี
ค่ะ
allium compound
อ่านั่นแหละ
นะ allium compound ก็ช่วยหลายอย่าง
สารประกอบค่ะ
นะคะจะมีซัลเฟอร์จะมีอะไรที่แบบไป
คอมเพล
ลึกๆในตัวเรา
ใช่
แล้วก็ไป balance ฮอร์โมนไป
แล้ว
balance แบบของที่ วิตามิน A อะไรไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะช่วยเพราะว่าตัวเรานี่มันมีหลาย layer เลยนะคะมันจะ
ใช่ ซึ่งมันจะอยู่ในผักเท่านั้นแล้วก็มีประโยชน์มากๆด้วยนะคะนั่นแหละค่ะ
ค่ะ มีประโยชน์มากๆค่ะ ค่ะ
ผ่านไปแล้วสองโรคเดี๋ยวอีกโรคหนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันค่ะ